เอาละครับทุกคนก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่เกม Roblox ใน map ของ Anime Adventure นะ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาลงประตู Secret กันไว้ทุกคน ผมมีประตู Secret อยู่ที่ สี่ ประตูนะ ถ้าจะไม่ผิด Dark Mage สามตัวนะ แล้วก็จะมีตัวของประตู อันนี้น่าจะเป็นตัวบุดด้าหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยลงนะทุกคน ก็ถือว่าประตู Secret ในอีเวนต์คริสต์มาสเนี่ยผมมีครบนะทุกคน สอง ประตูนะ ตอนนี้เนี่ยผมขาดแค่ตัวเดียวเลยก็คือ เป็นตัวของไอเซนล่างสองแล้วทุกคน ซึ่งผมยังไม่ได้นะ ในคลิปที่แล้วเนี่ย ผมสุ่มไปหกแสนนะทุกคนยังไม่ออกเลยนะ <laughs> ก็ในวันนี้นะเรามีอ่าตัวแบกมาหนึ่งตัวนะทุกคนคือตัวของชิเก้นตัวนี้นะ อันนี้เนี่ยก็เป็นรหัสแบกของผมนะทุกคน ก็มีตัวของ Metal Knight Unique เนี่ยมาช่วยอีกหนึ่ง ไอ ดี นะทุกคน ซึ่งก็ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดจะให้ผมเล่นเองเนี่ยไม่น่าจะผ่านทุกคน เพราะว่าทีมผมเนี่ยโคตรจะกาก <laughs> เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะลงประตูเสร็จใช่ไหมทุกคน ผมจะ evo เลยแล้วกันเนาะทุกคน ไปเดี๋ยวลงเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะ ซึ่งก็เดี๋ยวหาประตูที่มันแบบโอเคโอเคก่อน ตัวนี้เนี่ยจะแพ้เวท ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งผมก็เอาเมทัลไนท์ไปเนาะ จริงๆก็เอาท่า Storm ไปก็ได้นะ เออผมเอา Storm ไปดีกว่า ในตอนที่ลงประตูเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะทุกคน งั้นก็เป็นแบบว่าไปเร็วๆเลยแล้วกันนะทุกคน ไปโจ Robux Shop บริการฟาร์มเกม Roblox ใน map ต่างๆทุกคน ตอนนี้นะ map Anime Adventure นะ เรามีบริการฟาร์มดาวแล้วก็หาตัว Secret เลยทุกคน ยังไงก็ไปใช้บริการกันได้นะครับสำหรับใครที่อยาก เอ เอฟ เค ฟาร์มเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ผมขอแนะนำแอป ยู จี Phone บริการให้เช่าจอมือถือ ซึ่งมีความสามารถในการ เอ เอฟ เค เกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีข้อดีคือช่วยให้เราประหยัดค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต แถมยังไม่ทำให้มือถือเราร้อนและเสื่อมสภาพ และอีกทั้งยังมีความสามารถที่โดดเด่นเลยก็คือ เราสามารถพับหน้าจอระหว่าง เอ เอฟ เค และไปทำอย่างอื่นได้โดยที่เกมไม่หลุด ซึ่งทั้งหมดนี้จะมีค่าบริการเริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้น และสำหรับใครที่อยากใช้บริการสามารถกดที่ลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปนี้สำหรับคลิปสอนสมัครและสอนใช้งานเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะ ย้อนกลับไปดูกันได้นะครับอ่ะทุกคนตอนนี้ก็ wave ที่ ยี่สิบ แล้วนะ เรากำลังจะตีบอสกันนะทุกคน เลือด สิบสาม ล้านนะ ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่แต่ก็นั่นแหละ <laughs> ผ่านสบายๆอยู่ เพราะว่าเราเอาตัวแพ้ธาตุมาไง เนี่ย อันนี้แพ้ธาตุ Storm แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ก็คือแบบว่าชนะใสๆเลยนะ เพราะว่าตัวของ Metal Knight เนี่ย มันเป็นธาตุ Storm นะทุกคน ประตูแรก Dark Mage นะทุกคน เสร็จแล้วนะ สิบสี่ นาที สิบห้า วินาที ก็คือเราเล่นแบบหน้าบ้านเราเลย <laughs> หน้าบ้านเราเลย ไม่แบบไม่ไปหน้าบ้านศัตรูนะ เอาหน้าบ้านเรานี่แหละง่ายสุดละ อ้าวโห ไม่เป็น shiny วะทุกคน โอเค ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็น shiny ก็ไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยเราก็ได้ตัวมาละ อีกประตูหนึ่งเลยก็คือจะเป็นประตูของบุดด้านะ อันนี้เนี่ยก็แพ้ธาตุของอาควานะทุกคน ผมก็เลยเตรียมตัวของโพไซดอนมาด้วยนะวันนี้ โอเค ก็เลือกไปเลยเนาะ teleport ไป อันนี้ก็เหมือนเดิมทุกคน มันก็คงไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวผมจะแบบ skip ไปเลยแล้วกันเนาะ อ่ะทุกคนกลับมาแล้วนะ ตอนนี้ก็กำลังลงประตูของบูดด้าอยู่นะ ซึ่งก็ผ่านมาประมาณ สี่ห้ารอบแล้วทุกคน คือยังเล่นไม่ผ่านเลยนะ โอ้โห เล่นยากมากๆนะ ตอนนี้ก็อ่ากำลังลงอยู่ มีคนมาช่วยนะ ซึ่งก็คือ อ่าตัวนี้เป็นตัวแบกผมเนาะทุกคน ก็ไม่ได้โหดเลยขนาดนั้นนะ ซึ่ง damage ผมอาจจะเยอะกว่าด้วยซ้ำไปนะ อันนี้ก็มาจากอีกช่องหนึ่งเนาะ ช่อง เค ที Wonder Game นะ ใครที่ยังไม่ตามก็ฝากติดตามด้วยละกันเนาะ แล้วก็อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพื่อนกับผมตอนไหนนะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ว่ามาช่วยด้วยนะ ดูดิ damage หนึ่งจุดสอง billion ทุกคน คือแบบโคตรเยอะนะ สองพันสองร้อย ล้านอะแล้วก็เออผมคิดว่านะ ตัวที่เขาใช้เนี่ยน่าจะเป็นตัวอ่า ไอตัวของ Dark Mage นี่เลยทุกคน อยู่ไหนวะ Dark Mage นี่นะทุกคน Dark Mage นะ สองจุดห้า นะทุกคน สองจุดห้า ล้านนะ damage คือแบบ damage แบบเยอะมากนะทุกคน นี่นะ นี่ขนาดยังไม่ได้ buff นะ หนึ่งจุดสาม ล้าน อันนี้ทำไมมัน buff ไม่ถึงวะ อ๋อ รอ buff อยู่ รอ buff อยู่ โอเค โอเค แล้วไปนะ ก็คือแบบว่าต้องใช้ตัวแบบเยอะมากๆนะทุกคน กว่าจะผ่านด่านนี้ได้นะ อันนี้เนี่ยก็เอามา เอามาช่วยนะทุกคน คือถ้าเกิดไม่มี ไม่มีรอเนี่ย คือผมแตกแน่นอนทุกคน เล่นอย่างยากนะ ผ่านมา สี่ห้ารอบแล้ว ตอนนี้เนี่ยผมลงไปประมาณ หนึ่งชั่วโมงแล้วทุกคน คือแบบ เป็นอะไรที่นานมากๆนะ ทรมานจริงๆ ก็รอบนี้เนี่ยน่าจะผ่านแล้ว เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเหลือบอสตัวสุดท้ายนะ โอเค เกาะใกล้หมดแล้ว นี่คือเกาะนะ เกาะ เก้าสิบเจ็ด ล้านทุกคน เลือดจริงๆของมันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านนะ โอ้โห ผ่านยากมากๆนะ วันนี้ผมจะ อีโว ทันหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะทันนะทุกคน เพราะว่าผมเตรียมของ อีโว ไปเรียบร้อยแล้ว ก็คือเหลือแค่แบบไปฟาร์มคิวเท่านั้นเองนะทุกคน ผ่านเรียบร้อยทุกคน หนึ่งชั่วโมงนะ กับการลง อันนี้เนี่ยประตูของไอตัวของบูด้าเนี่ยจะมี สามสิบ wave นะทุกคน ลงไป ยี่สิบสอง นาที เออ ยี่สิบสาม นาทีแล้วกัน ปึ๊บ อื้อหือ กว่าจะมา <laughs> โอ้โห โอเค ได้ละเรียบร้อย ขอบคุณมากครับผมที่มาแบกนะ คนนี้เลย น่าจะเป็นเพื่อนกับผมนานแล้วแหละ ตัวอื่นได้ไหมเนี่ย อันนี้ผมเอาตัวแบกมาสามตัวนะ โอเค ตัวแบก ตัวแบกไม่ได้เลยเลยทุกคน เกือบแตกนะ ดีนะ ประตูเนี่ยมันลงได้ สิบสอง รอบทุกคน มันมีโควต้า สิบสอง รอบนะ ซึ่งมันจะแตกต่างกับไอประตูของ อ่า ประตูตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยจะลงได้แค่หกรอบนะทุกคน เพราะว่ามันลงง่ายกว่านะ มา เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยผมต้องไปซื้อของ evo ก่อนทุกคน ของ evo เนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้างผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าไอตัวของ Dark Mage เนี่ยน่าจะเป็นคาถา คาถาสีดำนี่เลยทุกคน ก็เป็นอันนี้ก็ซื้อไปเลยเนาะ ปึ๊บ อ่า แล้วก็อีกอันนึงเลยก็คือ อันนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ แต่ซื้อก่อน <laughs> มันเป็นคาถาเหมือนกัน อันนี้ก็คาถาเหมือนกันอ่ะซื้อไปอ่ะไหนๆก็ไหนๆละซื้อไปให้หมดเลยแล้วกันนะทุกคนใส่ลงไซเลนนะซื้อไปอ่าการเก็บคิวของตัวบูด้าตัวนี้นะทุกคน ก็จะเก็บไปที่ ห้าพัน คิวนะ แป๊บเดียวเสร็จทุกคน แล้วก็อ่าอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัวของนี้ Dark Mage นะปึ๊บ อันนี้ก็อีก ห้าพัน คิวทุกคนไม่ได้ยากมากมายนะก็อ่ะของ Evo ก็ตามนี้ทุกคนของ Evo เนี่ยผมค่อนข้างที่จะพร้อมอยู่แล้วนะ ก็เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยอาจจะไปฟาร์มคิวแล้วกันเนาะทุกคน โอเค ของ Evo พร้อมแล้ว เดี๋ยวผมไปฟาร์มคิวก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะทุกคน มาทุกคนเสร็จสักทีนะ ก็ทำการฟาร์มคิวมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมากด Evo เลยแล้วกันนะทุกคน คือผมไม่แน่ใจว่าเราจะสุ่ม stat ก่อนดีไหม สุ่ม stat ก่อนดีป่ะทุกคน เออผมว่าสุ่ม stat ก่อนดีกว่านะ เอาแบบสักนิดนึงแล้วกันเนาะ เพราะว่าไอตัวของลูกบากผมเนี่ยมันมันเต็มมาแล้วทุกคน เต็มหนึ่งร้อยละ อันนี้เนี่ยมันฟาร์มอยู่ที่ ห้าพัน คิวเนาะ น่าจะเป็นไม่เต็มร้อยได้ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะทุกคน ไม่เป็นไรนะก็เดี๋ยวเราจะอ่า roll ไปเลย อืม เป็น A แล้วก็อันนี้เหรอ <laughs> เหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยว่ะทุกคน ไม่เป็นไรนะ ก็เดี๋ยวเราจะอันนี้ด้วย อืม แล้วก็สุ่ม roll ไปฟึบ โอ้โห อันนี้ยับเลยได้ B ทั้งนั้นเลยทุกคน เดี๋ยวลองสุ่มเอาแบบเอา buff อื่นด้วยแล้วกัน ปึ๊บ อุ้ย B บวก อุ้ย อันนี้ A บวกว่ะทุกคน ก็เอาเป็น damage ไปก่อนแล้วกัน <laughs> เอาเป็น damage ไปก่อน อันนี้ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะ เอาเป็นเน้น damage แล้วกันเนาะตัวนี้ โอ้โห ทุกคนสุ่มไปโคตรเยอะนะ ได้ buff อันนี้มา ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเอาไว้แบบสุ่มทีหลังแล้วกันเนาะ ไปเก็บให้มันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็มาสุ่มเงี้ย น่าจะคุ้มกว่านะทุกคน โอเค ก็เดี๋ยวผมจะ evo ไปเลยแล้วกันเนาะ ปึ๊บ อือฮึ แล้วก็เอาเป็นตัวของ Dark Mage ก่อนเลยตัวแรก ก็มีของ evo เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ฟาร์ม ห้าพัน คิวเรียบร้อยแล้วทุกคน บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Attack นะ คือแบบตีโคตรแรงเลยตัวนี้ แล้วก็ Black Lane ทุกคน จัดไป evo เลย ปึ๊บ อืม เรียบร้อย ตัว Secret หนึ่งตัวนะทุกคน ก็ได้มาละ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มสิบเอ็ดนาทีนะ <laughs> คือแบบฟาร์มคิวนานมากนะทุกคน เป็นชั่วโมงนะ ก็โอเค ใช้ได้หนึ่งตัว แล้วก็ได้ลูกบากมา stat มัน up ป่ะทุกคน stat เกมนี้มัน up ไหมตอนเรา evo เดี๋ยวผมขอดูก่อน อ่า stat มัน up ไหมเนี่ย stat มัน อุ้ย up นะ เป็น A บวก A บวก A บวกหมดเลยนะทุกคน โอเค ต่อมาเลยก็คือเดี๋ยวเราจะ evo เป็นตัวของบุดด้านะทุกคน ตัวนี้เลย ปึ๊บ อ่า ใส่มา ก็ของ evo พร้อม อุ้ย พอดีเลยวะ สิบสอง อันพอดีเลยทุกคน ไป อืม ได้มาอีกหนึ่งตัวนะทุกคน เก็บเกือบจะครบแล้ว ขาดแค่ไอเซนล่างสองตัวเดียวเท่านั้นทุกคน <laughs> โอ้ย มันหายากเกินไปนะไอเซนล่างสอง อ่ะ มาก็มา ก็สำหรับตัวนี้เนี่ยเป็น stat อะไรเอ่ย เดี๋ยวผมขอดูก่อน อุ้ย stat ตัวนี้เป็น S ลบนะ เป็นแล้วก็ A ลบ แล้วก็ A ก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคน เดี๋ยวค่อยไปรีทีหลังแล้วกันเนาะ งั้นก็เอาเป็นว่านะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงไม่มีแล้วนะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามผมเนี่ยฝากกดติดตามแล้วกัน แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ผมด้วยแล้วกันนะทุกคน ไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that